ไหวครับ สั่นคัก ชันเกิน มันชันจริงๆนะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่ไหว หนักด้วยล่ะดีเจโมหนัก โอ้ ยอม แต่วิวสวย สวยอยู่ โอ้ย มาถึงทางลูกรังแล้วครับตอนนี้ สุดยอด ภาวนาว่าให้เจอโรงเรียนที่ขาดแคลน ก็เจอจริงๆครับโรงเรียนที่ขาดแคลน เป็นลูกรังแล้วตอนนี้ รถไม่เป็นดังฝันครับไม่แรง รถไม่แรง วันจริงเดี๋ยวคุณครูเขาจะ มีโฟร์วิวพาขึ้นมาครับ รถเราก็จอดไว้ข้างล่าง มีโรงเรียนอยู่ข้างล่างอยู่ โรงเรียนที่เราจะไปนี่คือโรงเรียนเป็นลูกโรงเรียนสาขา เหมือนไม่เคย ไหวแล้วใช่ไหม หมอกตลอดทางครับพี่น้อง กับเส้นทางทุรกันดาร
โอ้ในเดี๋ยวหมู่บ้านโอ้
อะไรวะ ปั้นกำอะไรนี่ปะกำ นี่เอามา
เรียบร้อยครับ
เต็มขาครับ นางขี้ตุ่ม
ไปแดงว่าสู้เฮ้ยเฮ้ย
แรงที่สุดแล้วครับคันนี้
เออ
แรงที่สุดแล้ว
โอ้ คุยดีนะวะ
ส่งให้ทีมงานดูก็ทีมงานพอใจอยู่แล้วครับนี่ น่าจะเปลี่ยนใจไปไม่ไปหลายลานอยู่ดูท่าแล้ว โอ้โห ประมาณนี้นะครับวิวนะครับ ยาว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  ไปเฮาลูกพี่ยวด ยวดยวด เอ้า รถแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไหนอยู่
ไปถ่ายคลิปอยู่นี่เนี่ย อย่าให้เดินหลายหลายเหนื่อยแล้วดิ รู้สึกว่า หมอกจะเต็มหน้าแล้วนี่ บรรยากาศนะ เริ่มแล้ว บรรยากาศมันได้ครับมันมาแล้วครับ อยู่กลางหมอกเลย พี่เบาได้เบาพี่เบาได้เบา ไม่ ไอ้คน มันเสียวดิ ว่าได้มันคือมันครับนี่ โอ้โหดูพี่ดูพี่ ทางมันลื่นทางมันลื่น โอ้ยโอ้ย
ไว้เบรกมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบานั่นนั่นนั่นมันสะบัดแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  เบรกเดี๋ยวเบรกเดี๋ยว บ่เห็นเนี่ย โอ้โห ลงยึกยึก ลึกๆเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ แต่ก็มีชาวบ้านมาเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนมาก่อน เหมือนว่า ไปซื้อน้ำมันในเมืองแล้วก็มา ไว้ใช้แล้วเนาะ
เอ้ยฝั่งคนนั้นรถฝั่งคนนั้นรถ
เดี๋ยวเบรกแค่นี้ก่อนมายังแบบโอ้โหต้นบักใหญ่อยู่เลย อย่างใหญ่เลย เดี๋ยวปาก อันนี้นะครับ ถ้าไฟดับไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยววันมาจริงถ้ามีโอกาสจะพาพี่เบียวเลาะฟันเขาวันก่อนเดินขึ้นมาสองคนก็ได้ครับ พี่เบียวจะไปเตรียมมีดแล้ว เห็นไหมเนี่ยชาวบ้านเขาฟัน บางต้นก็ มีเขาวันขึ้นมาตอนขึ้นมานะครับ เขาวันเกาะเยอะแยะ โอ้โห โอ้โห อย่าตกล่องได้แล้วพี่เอาดีๆดิอย่าตกล่องดิ ไม่ได้ดิ
โค้ง
โอ้
กลับแล้วเว้ย
วัดประกำ มาถึงแล้วครับ หมู่บ้าน จากบ้านหมู่บ้านประกันไปอีก2 กิโล บอกได้บอกเลยพี่
มันเนาะ
นี่ เห็นชาวบ้านมาเป็นระยะระยะอยู่ น้องเขาเป็นนักเรียนหรือเปล่า แถวนี้นี่ ใช่ไหมประกำใช่ไหม ว่าจะเช็ดกล้องนะครับกล้องมันโดนน้ำหมอก ตอนนี้มันเช็ดไม่ได้มันลงเนินต้องจับอ่ะ ต้องจับรถไปก่อน วันมาไม่ต้องห่วงเอารถกระบะโฟร์วิวขึ้นมาครับ แต่ว่าต้องมาเสียเวลาถ่ายของ ลงจากรถแค่นั้นแหละครับ
โอ้มันเป็นดินอันนี้ต่อจากเนี้ยนี่
มันดี
ขับยาก
มันดีลื่นมันดีลื่นนะพี่ดีลื่นโอ้โห โอ้โห ก็มีชาวบ้าน
โอ้ดินนี้ยากเลย
ของแท้ครับทีนี้ดินเหนียวครับ พี่น้องครับ ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นอะไรโรงเรียนหรือเปล่า ก็ถ่ายดูบรรยากาศ เอาเลนส์วายถ่ายให้ดูครับ ที่นี่เขาปลูกข้าวกัน ถนนที่เรามา เป็นระบบแรงสูงซิงเกิลเข้ามาครับ ตั้งแต่นู่นนะครับตีนเขาที่เราเข้ามา ก็เดินมาไกลอยู่ สายแรงสูง นับถือใจคนที่เขามาปักเสาแรงสูงอยู่ มาได้ไงเนี่ย ข้างล่างเป็นแม่น้ำเป็นห้วย ได้ยินเสียงน้ำชัดเจน โรงเรียนไหมนะพี่ ใช่ไหมใช่โรงเรียนไหม โรงเรียน อีหลี โรงเรียนนี้ยังเจริญอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งอ่ะคุณน้ำจรอ่ะจะไม่เจริญเท่าไหร่ครับ โอ้โห โอ้โห ทางมันลื่นครับ ไม่ลงไม่ได้ครับ สไลด์ล้มไปทีนึงแล้ว ค่ากีฬามันไปทีนึงแล้ว ไม่กล้าขี่ด้วยครับ ร้อยกล้องก็ไม่ชัดซะด้วย โดนน้ำกล้องโดนน้ำลงไปยาวๆครับ ชาวบ้านที่เพื่อนบอกตะกี้ 3-4 กิโล จิ๊บจิ๊บ โอ้ลื่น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  ไปเลยไปเลยลูกพี่
มีทางปูนด้วยเนี่ย
ทางปูนปะโอเค ขึ้นรถก่อนแล้วครับ แล้วครับ เด็กเด็ก สวัสดีครับ ครับ ใกล้แล้วมั้งใช่ไหมครับ ใกล้แล้วใช่สวัสดีครับ
อันนี้เรียนโรงเรียนบ้านสวากันป่ะ
หนูไปเรียนบ่อเกลือค่ะ
เอาเรียนบ่อเกลือ
อ๋อต้องนั่งรถไปอีกใช่ไหม โอ้
อันนี้เดินออกไปนู่นน่ะถึงหน้าโรงเรียนบ้านสวา
ไปสู้ๆครับน้องๆครับ พี่ครับ พี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ พี่มาจากขอนแก่นครับ จะมาบริจาคของที่โรงเรียน ที่ว่าเห็นผอ.อะไรนะพี่
ปอปกรณ์
ผอกรที่ว่าอยู่บ้านสว่าบอกให้ ที่นี่ขาดแคลนพวกพี่ก็เลยมาสำรวจก่อนครับเดือนตุลาจะมาครับครับ เดินทางปลอดภัยกันครับ ไปต่อครับ
โอ้ ครับช่วย
ครับ ไม่ไหวจริงๆ ทางที่เราขึ้นมา คือเข็นรถขึ้นมาอย่างเดียวครับ ถนนมันลื่น หมู่บ้านกำปั่นครับอยู่นู่นที่เราผ่านมาครับ ลงจากเขาอย่างเดียว นั่นแหละครับหมู่บ้านที่เราผ่านมา นี่ทางมาที่เรามา จะต้องขึ้นเขาไปต่อ น้องบอกว่ามันอยู่เขาลูกนี้ หมู่บ้านขุนน้ำจร เราก็สู้กันต่อครับ กับ ดีมแดง คู่ใจ ไปสู้ต่อ ต้องถอดรองเท้าแล้วครับ ไม่ได้ครับ ไม่ถอดรองเท้านี่เดินไม่ได้เลยลื่น มาช่วงหน้าฝนก็ ต้องทำใจ เขียนอีกแล้วเหรือ อันนี้ยังดีนะรถยังไปตะกี้เนี่ยต้องเข็น2 คนน่ะถึงรถจะขึ้น เต็มขาเบิด ไปไป ป่าเต็มเลยครับ ป่าเป็นทึบเลย บุกป่าฝ่าดงอีหลีครับ บุกป่าฝ่าดง ทางของเราเดินใจไฟ อีหลีครับ บุกป่าฝ่าดงอีหลีไฟฟ้าก็ได้11 กิโล หมอกนะครับนี่ครับเมฆหมอกทั้งนั้น กล้องไม่ได้มัวนะ มันหมอก มีแหล่ง เรื่อยๆครับแหล่งน้ำที่มาจากบนเขา เขียวชอุ่มเลย รองเท้าใส่ไม่ได้อะ ต้องถอดรองเท้าเดิน ทางมันลื่นครับต้องเดินครับ ตะกี้ใจ เกือบล้มแล้วครับ เกือบกองอยู่ ดินละตะกี้นี่ อะไรพี่ นกเป็ดชาวบ้านโอ้เห็นราคาชาวบ้านแล้วเฮ้ย เห็นราคาชาวบ้านแล้วเนี่ยอยู่มุมนั้นน่ะ ใกล้ละถึงแล้วเอา สบายใจละ
ชั่วโมงครึ่งครับมอไซค์
เป็ดชาวบ้านเห็นแล้วสบายใจแล้ว มาเล่นน้ำพาลูกมาเล่นน้ำ นี่ โอ้โห โอ้ย ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรวะ เดี๋ยวลงก่อน ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
โอ้ อุตส่าห์ไปยากแล้วนี่
ลื่นครับ ลื่นเยอะไป ดอกยางไม่เกาะเลยล่ะครับ รถบ้านๆขึ้นมา มีคอนหักด้วยครับ คอนหักด้วยพี่ นี่โครงการเปลี่ยนคอนเนี่ยคอนหักอยู่เนี่ย
โอ้ อันนี้มึงล้มมาทับนะ
ไป อ๋อกิ่งไม้เพิ่งรถมาทับเพิ่งตัดออกกันมั้งเนี่ย มา เห็นหมู่บ้านแล้ว เบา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  เบาเบาเบา มาแล้วครับเรามาแล้ว เดี๋ยวลงก่อน ลงไปไม่ได้ โอ้
ไป
ไป
รถติด
เอามาเนี้ย สุดยอด ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ
2 ชั่วโมงกับ2 ชั่วโมง
หมู่บ้านนี้ โรงเรียนไปทางไหนแล้วบัดเนี่ย
ไปต่อ
ฮะไปต่อเลยบ่
โรงเรียนข้างหน้ามันแหละท่านผู้มี จิตศรัทธาและใจบุญครับ ชอบ ที่จะพัฒนา โรงเรียนชาวเขาฮะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชาวลัวนะครับอยู่จังหวัดน่าน ชื่อโรงเรียนบ้านขุนน้ำจรฮะ ทาง ทีมWeareNumber4เราที่จัดกิจกรรมทุกปี ก็ปีนี้ก็จะมาที่นี่ครับมาออกค่ายอาสา พัฒนาโรงเรียนที่นี่ฮะก็จะมาทำระบบไฟแล้วก็ ระบบเครื่องกรองน้ำดื่มให้ฮะ เดือนตุลาครับประมาณวันที่19ถึง23โดยประมาณ ก็จะออกเดินทางกันมาที่นี่วันนี้มาสำรวจกันครับ บรรยากาศดีมาก แนะนำใครที่ชอบ adventure ลุยๆ อย่าพลาดทริปนี้ครับจัดไป
ว่าอย่าเก่ง อย่าเก่งโอ้ย
จริงครับ
โอ้ดีนะ ดี ดีนะที่เบรกมาตลอดทาง โอ้ จนได้ครับ จนได้ โอ้ย
ถอดรองเท้าคือเก่าครับ ไม่อยู่ครับ
ไปแล้วครับยิงไปหนึ่งรอบแล้วครับ นี่ กำลังกลับครับ เพิ่งออกมาจากหมู่บ้าน รถล้มมารอบหนึ่งละ ถนนมันลื่นจริงๆบ่กล้าซ้อนท้ายเลยล่ะตอนขาลงนี่ บาดเสียวชิบหาย ดูถนนเอาครับถ้ามาจริงๆมันชันกว่ารูปภาพนั่นนี่ อ๋อใครมีวิบากเข้ามา มอเตอร์คอร์สเลยล่ะ
โอ้โหลื่นลื่นลื่น นี่ต้องประคองข้างหลังมา
ประคองอะไรลูกพี่ดูผมยังเอาตัวเองไม่รอดอยู่
ถอดรองเท้ารถถอดรองเท้ารถลื่นลื่นลื่น
ไป ดึงไว้อยู่ เจ้าก็จะไปแรง ไม่สะบัดแน่นอน ไม่สะบัดแน่นอน เอาดับไปดับไปล่ะถูกต้องละค่อยๆลากไปค่อยๆลากไป ค่อยๆลากไป โอ้โหพี่เบรกไงเบรกไงเสียวเสียว มันอะไรตะกี้นี่ ยางไม่ตลอดทางแล้วเนี่ยเอาเดี๋ยว ไปเลย เอา อย่าเด้อ ทางมันลื่น เดินบ้าง ขี่บ้างก็ยังดี ขากลับก็เข็นเหมือนเดิม จะขาไหนๆก็เข็น ดินมันลื่นครับ วิวโคตรสวยเลยครับ เหนื่อยก็ยอม
ไหนว่าบ้านประคำ
ยังไม่เห็นหรอกพี่ วิวสวยมากครับ เดินยาวๆ ไป เลยลูกพี่เดี๋ยวผมเดินลง มันลื่นครับ เอะอะมันจะสะบัด เอาไปนอนลง ดินอย่างเดียว ไม่กล้าขี่ด้วยเลยครับ ขากลับอะ หมดเกิน ตอนมาเดินมาเดินขึ้น ตอนลงก็เดินลง <laughs> ไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปเก็บขวดน้ำให้ ไป ทางมันลื่นครับ เป็นแต่ขี้ตะไคร่น้ำ อยู่คอนกรีตนี่ยิ่งลื่นเลยแหละครับตัวดีเลยครับ มีน้ำ มีห้วย แหล่งแม่น้ำ ทุก ระยะเป็นระยะเป็นระยะ 2-3 โลมีหนึ่งแม่น้ำ มีหนึ่งห้วย เดี๋ยวล้างเท้าก่อน ว้าย ขอล้างเท้าหน่อย ลงก่อนดีกว่า เกือบล้มแล้วตะกี้ ทางมันลื่น ลื่นขดๆ ใกล้ละใกล้ละ เห็นอยู่ฝั่งนู้น บ้านปะกำ ถ้าเลยบ้านปะกำไปได้ก็ถึงบ้านปะกำก็ค่อยยังชั่วหน่อย กว่าจะถึงบ้านปะกำ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ มาถึงห้วยแล้วครับห้วยที่ เจอเด็กๆอยู่ตรงนี้ เด็กๆกลุ่มแรก ขึ้นไปอีก ก็จะเจอหมู่บ้าน ปากำ เอ้า เจอชาวบ้านที่นี่ด้วยครับ มาเก็บผักกันนะ โอ้โห
เก็บอะไรครับผม เก็บผัก
นี่เพื่อนมาเก็บผักกัน
โอ้ถ้าปล่อยลงไปได้ลงน้ำต้องได้อะไรเนี่ย
โอ้ เจอแล้วเจอแม่น้ำแล้ว ใครอยากเล่นน้ำ น่าเล่นอยู่ตรงนี้นี่น้ำใสจริงเลย แต่ตอนนี้มันทำให้ขุ่นละ น่าจะฝนเพิ่งตก ไป บอกล้าซ้อนเลยล่ะ ตอนขึ้นก็เดินขึ้นนะครับตอนลงก็เดินลง ไม่กล้าซ้อนเลย ถอดรองเท้าเลยเนี่ย ก็ถอดไม่ได้ สัมภาระ ไปแล้วครับดีเจโมถึงแล้วครับ โซเฟอร์ก็ไม่ไหวละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คนนี้ดีว่ะ
ทางโคตรลื่นเลย ขึ้นแต่ตัวก็ลำบากแล้ว ต้องมาเข็นรถขึ้นอีก สุดยอดดี ไป ใกล้ละใกล้ละ มา เพิ่งได้นั่งรถนี่แหละ เดินมาเป็น2 กิโลแล้ว2อยู่ไหมปะผมเดินลงมาตั้งแต่นู่นไหม นี่เรามาขึ้นนี่อีก นั่งแป๊บเดียวก็จะได้ลงอีกแล้ว ข้างหน้าก็ลง จูงรถอีกแล้ว ตามสเต็ป ยาวเลยดิลูกพี่ยาวเลยดิ พอกันไหมพอกันไหม ไป ไปเลย ดีแล้วยังไง ชิวมากครับ จิ๊บจิ๊บ ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันครับ เสาไฟเพิ่งปักเมื่อปี 64 ครับ แต่ว่าต้นเสามันปี 62 อยู่ เห็นชาวบ้านบอกว่าพระเทพมาตอน 2 ปีที่แล้ว เสาไฟก็เพิ่งเข้ามาครับ เพิ่งได้ใช้ไฟกัน